ทำให้ปิดเทอมนี้เป็นปิดเทอมที่ดีที่สุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาหัสศึกษาพอดแคสต์นะครับ ก็มาถึงช่วงปิดเทอมของน้องๆนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะ พี่เนี่ยทุกวันนี้ทำงานประจำแล้ว แล้วก็ยังอยากให้ชีวิตเนี่ยมีปิดเทอมอย่างนั้นบ้างเลยนะครับ แต่พี่ก็เข้าใจว่าน้องๆบอกว่า เอ่อหลายคนเนี่ยถึงแม้จะปิดเทอมก็จริง แต่มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะพี่ แล้วก็มันก็บางคนอาจจะต้องเรียนพิเศษนะครับ มันก็มันก็ดีใจอยู่แป๊บหนึ่งนั่นแหละนะครับ ดังนั้นด้วยเพจสาหัสศึกษาเนี่ยเราก็อยากให้น้องๆได้พัฒนาตัวเองในทุกๆช่วงเวลานะครับ โดยที่ไม่ต้องกดดันนะ ก็คือว่าขอให้เรามีความสุขกับชีวิตไปด้วย แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่านะครับ ดังนั้นอย่างที่น้องรู้ๆกันนะครับ พี่ก็ได้ทำเอ่อ สมุดวางแผนชีวิตช่วงปิดเทอมมานะครับ ชื่อว่าปิดเทอมที่ดีที่สุดนั่นเอง แต่เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังเลยว่าน้องไม่ต้องซื้อก็ได้นะ จะเล่าให้ฟังเลยว่าน้องจะใช้ปิดเทอมเนี้ยให้มันดีที่สุดยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งเราก็มีเอ่อมีแผนมีขั้นมีตอนเดี๋ยวจะลองแชร์ให้น้องๆฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าหน้าตาของเล่มมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อน อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้พี่ก็ซีลไว้นะครับ เรียบร้อยเลยเล่มกระทัดรัด นะ ใช้ได้สองเดือนเต็มนะครับ สามารถไปดูได้ที่สาศึกษา เอ่อใน Shopee นะครับสาศึกษา Shopee ชื่อว่า สาหัสช็อปนะครับ สาหัส underscore shop นะ โอเค แต่เดี๋ยวพี่เล่า step ให้ฟังว่าต่อให้น้องไม่ต้องมีเล่มนี้น้องก็สามารถที่จะทำให้ปิดเทอมนี้เป็นปิดเทอมที่ดีที่สุดของตัวเองได้นะครับ อืม ปิดเทอมนั้นแสนสั้น แต่นั่นก็มากพอที่จะใช้มันให้คุ้มค่าและเป็นปิดเทอมที่ดีที่สุด ปิดเทอมที่ใครๆก็อยากพัก แต่พอยิ่งพัก ก็ยิ่งรู้สึกไม่เคยพอ เพราะลึกๆในใจเรามีสิ่งที่ต้องการมากกว่านั้นนะครับ เป็นไหมใครเคยรู้สึกอย่างนี้ไหมนี่คือคำที่พี่เขียนไว้ในโพสต์ของตัวเองนะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับตัวพี่เองว่า เออพี่แม้แต่พี่จะพักเต็มที่แล้วก็ตามนะ พี่ก็รู้สึกว่ามันไม่เคยพอสำหรับพี่เลย เพราะจริงๆแล้ว บางอย่างในใจเรามันอาจจะยังไม่ถูกเติมเต็มนะครับ ดังนั้นจะเป็นอย่างไรถ้าสามารถใช้ปิดเทอมเพื่อการพัก การพัฒนาตัวเอง และการทดลองทำสิ่งใหม่ๆที่เราอยากทำด้วยนะ นะครับ จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องมือที่จะช่วยจัดการเวลาช่วงปิดเทอมของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ซึ่งก็คืออันเนี้ยที่พี่เขียนไว้นะ แต่เดี๋ยวพี่บอก step ให้ฟังว่าน้องจะใช้ปิดเทอมนี้ให้ดีที่สุดได้ยังไงบ้างนะครับ ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะ โอเค ขั้นตอนแรกพี่บอกว่า ถ้าน้องรู้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวน้องปิดเทอมใช่ไหมพี่อยากให้น้องเริ่มต้นที่ step ที่หนึ่งก็คือว่าเขียนจำนวนวันที่เราปิดเทอมทั้งหมดออกมาก่อน ว่าเราเนี่ยเทอมนี้เราปิดเทอมทั้งหมดกี่วันนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าฉันมีเวลาในปิดเทอมนี้ทั้งหมดเท่าไหร่กันแน่ เพื่อที่จะไปวางแผนกันต่อนะครับ มันอาจจะดูฟังแบบโอ้โหต้องคิดขยะคิดขนาดนั้นเลยนะครับ ต้องบอกว่าขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยน้องใช้เวลาแค่ ห้า นาทีนะครับในหนึ่งวันหรือสิบนาทีเท่านั้นเอง เราก็สามารถทำให้ปิดเทอมนั้นเป็นปิดเทอมที่ดีที่สุดได้แล้วนะครับอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะเขียนจำนวนวันไปก่อนนะ โอเคขั้นตอนที่สองนะพี่อยากให้เราเนี่ยเอ่อเขียนกิจกรรมที่เราอยากสำเร็จในปิดเทอมนี้นะขอพี่ขอเป็นหลักๆเนี่ยสามด้านแล้วกันซึ่งใน planner ของพี่เนี่ยมันก็เขียนสามด้านด้านแรกคือการพักผ่อนพักผ่อนในที่นี้เราอยากจะทำอะไรบ้างล่ะเราอยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้ให้จบไหมเราอยากจะเอ่อ เล่นกีฬาตรงนี้ให้ได้หรือเราอยากจะไป ดูหนังฟังเพลงเรื่องไหนก็ตามนะครับนั่นคือการพักผ่อนนะนี่คือเป้าหมายขั้นที่สองคือเขียนเป้าหมายที่เราอยากสำเร็จแบ่งเป็นสามด้านด้านแรกคือการพักผ่อนด้านที่สองคือการพัฒนาตัวเองด้านที่สามคือการลองทำสิ่งใหม่ๆนะ ชีวิตคนเราเนี่ยอาจจะต้องมีการพัฒนาเราด้วยเราอาจจะต้องเอ่ออยากเก่งภาษาขึ้นอยากเก่งคณิตขึ้นอะไรเงี้ยใส่มันไว้เป็น part เล็กๆนิดนึงนะครับแล้วก็ลองทำสิ่งใหม่พี่ว่าการลองทำสิ่งใหม่เนี่ย เป็นเรื่องที่ทำให้ เอ่อเราจิตใจเราเบิกบานมากในช่วงของปิดเทอมมันสามารถมีเรื่องราวที่เราสามารถเนี่ยพอเปิดเทอมแล้วเราได้ไปพูดต่อได้คิดถึงมันนะครับเพราะว่า เอ่อตอนเปิดเทอมจริงๆเนี่ยเราคงไม่มีโอกาสได้มาลองทำอะไรใหม่ๆอย่างนี้หรอกเพราะว่ามันต้องกลับไปเรียนไปทำการบ้านอะไรเยอะแยะมากมายเนาะดังนั้นปิดเทอมเนี่ยการลองทำสิ่งใหม่ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ อ่ะพี่ให้สามด้านโดยโดยแต่ละด้านน้องอาจจะไม่ต้องมีเยอะนะครับด้านละสองข้อสามข้ออะไรอย่างนี้ก็พอแล้วนะครับมันจะได้ไม่ต้องตึงมากแต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าเกิดว่าเราสำเร็จ โหมันจะต้องฟินมันจะต้องมีความสุขในใจของเราแน่นอนนะ step ถัดไปนะครับ step ที่สามอ่ะ step ที่สามคือใช้เวลาแค่วันละห้าถึงประมาณ สามถึงห้า นาทีนะเพื่อเขียนสิ่งที่เราจะทำและก็บันทึกเรื่องราวดีๆในวันนั้นนะครับเราเขียนไปเลยไอ้ที่เราจดมานะครับทั้งสามด้านนั้นน่ะ วันนี้ด้านนี้เราจะทำอะไรบ้างสมมุติว่าน้องบอกว่าด้านพักผ่อนพักผ่อนเนี่ยบางที พักผ่อนก็คือการนอนเฉยๆน้องน้องบอกว่าการนอนเฉยๆแต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการก็ได้นะ อ่าเราอาจจะเขียนไว้ว่า จะพักผ่อนโดยการนอนกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยพอดีนอนมากไปเคยไหมครับเคยเป็นเคยเป็นไหมนอนมากไปแล้วรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนอนมากไปแล้วแบบโอ้โหจากที่แทนที่จะได้พัก กลายเป็นคนเครียดเฉยเลยเอออย่างนี้ก็ไม่เอานะเรานอนเท่านี้ก็พออะไรเงี้ยหรือการพัฒนาตัวเองเราบอกเลยว่าเราจะอ่าน ภาษาอังกฤษ สักหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าก็ได้หนึ่งหน้าก็เอานิดเดียวก็ยิ่งดีนะครับหนึ่งหน้าอย่าเยอะอย่าเยอะกว่านั้นนะเอาแค่นั้นพอลองทำอะไรสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆลองทำอะไรบ้างลองฝึกเขียนบทความลองฝึกวาดรูปลองฝึกแต่งกลอนลองทำเพจเนี่ยนิดๆหน่อยๆแต่ละวันนะครับเท่านี้มันก็ทำให้เราเป็นปิดเทอมที่ดีที่สุดได้แล้วเนาะนี่ step ที่สามนะครับ step ที่สี่ก็คือว่าเมื่อน้องใช้เวลาปิดเทอมทั้งหมดเนี่ยเราก็จะอยู่กับ step ที่สามเนี่ยทุกวันเนาะทำไปวันละครั้งวันละครั้งเหมือนไดอารี่เราอะเป็นทั้ง to do list to do list ก็คือว่าแผนปฏิบัติงานของเราในแต่ละวันเนาะเออพูดฟังแล้วมันดูทางการนะจริงๆมันก็แค่แบบฉันทำอะไรดีอะไรเงี้ยวันนี้นะเพื่อเป็นแบบการจูนสมองให้แต่ละวันของเรามันมีคุณค่าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาเขียนเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความสุขในชีวิตมันมีทุกวันนะแต่เราอาจจะมองไม่เห็นว่ามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นบ้างในแต่ละวันเพราะบางครั้งเราไม่ได้จดมันขึ้นมานะครับ อ่ะ step ที่สี่คือก่อนที่จะเปิดเทอม หรือว่าเป็นวันปิดเทอมวันสุดท้ายนะเรามาสรุปเป้าหมายเราหน่อยไอ้สามด้านที่เราเขียนไปก่อนหน้านั้นนะครับ เราสำเร็จเรื่องไหนบ้างแล้วก็ เราสำเร็จไหมนะแล้วเราบอกความรู้สึกกับตัวเองหน่อยว่าที่สำเร็จ มันสำเร็จเพราะอะไรหรือไม่สำเร็จเพราะอะไรคือเขียนบอกกับตัวเองว่าเราจะทำอะไรต่อไปเรารู้สึกภูมิใจกันยังไงกับตัวเองบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อสี่ขั้นตอนทั้งหมดที่ที่ทำให้เราเนี่ย มีปิดเทอมที่ดีที่สุดได้ถ้าพี่ย้อนกลับไปได้นะพี่บอกเลยว่า ถ้าพี่ทำอย่างนี้ทุกๆเทอมนะมันคงจะเป็นเรื่องที่น่าสนุกมากพี่คิดพี่คิดอย่างนั้นนะครับก็ตอนนี้พี่ อย่างพี่เนี่ยมันมันก็ไม่ไม่ได้ มีปิดเทอมและพี่ก็ต้องเป็นวางแผนเป็นวางแผนชีวิตอย่างเงี้ยวางแผนชีวิตทำไปเลยทั้งปีเราจะทำอะไรบ้างนะครับคือถามคนอาจจะมองว่าเราซีเรียสเครียดไปเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ทำแบบเนี้ยแล้วพี่ไม่เครียดนะ แต่เวลาพี่ปล่อยให้เวลามันผ่านไปชีวิตมันผ่านไป พี่อะเครียดคือไม่รู้ว่าอาจจะเป็นคนแบบนี้หรือเปล่านะเราอาจจะเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าแต่พอมันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราไม่ได้แบบ เห็นพัฒนาการของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่อะดันเครียดนะครับก็ไม่ต้องเอาเยี่ยงอย่างก็ได้นะแต่พี่ยังไงก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีปิดเทอมที่ดีที่สุดในแบบของตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเอ่อสี่ step นั้นมันดีเหลือเกินแต่กลัวจะทำไม่ได้กลัวจะหลุดนะครับก็นี่เลยลองเอา planner นะครับสมุดวางแผนชีวิตช่วงปิดเทอมนะปิดเทอมที่ดีที่สุดเนี่ยไปลอง เอ่อลองใช้ดูได้นะครับก็ดูที่ Shopee สาหัสช็อปนะครับพี่ส่งให้ได้แน่นอนทุกวันนะครับก็ฝากติดตามสาหัสศึกษาพอดแคสต์และก็สาหัสศึกษาในช่องทางของ Facebook Instagram ด้วยนะครับปิดเทอมน้องหยุดพี่ก็จะไม่หยุดลงคอนเทนต์ให้น้องๆทุกวันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ